สวัสดีครับเรื่องราว F สามสิบห้า กับไทยก็เป็นเรื่องที่พูดถึงกันซึ่งก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นสภาพกองทัพของไทยนะครับโดยเฉพาะกองทัพอากาศต้องยอมรับว่าอ่อนแอลงเป็นอย่างมากเมื่อ f-16 ปลดระวางลงไปถ้าเราดูจากสงครามยูเครนเราจะรู้ว่ากำลังทางอากาศนี่สำคัญมากการบูรณาการหรือว่าการเชื่อมต่อข้อมูลทั้งหมดทั้งภาคพื้นอากาศและก็ทะเลนี่สำคัญมากพอเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับมันก็จะมีประสิทธิภาพในการป้องกันตัวเองและสิ่งที่สำคัญอีกอย่างคือพันธมิตรแน่นอนว่าการช่วยเหลือจากภายนอกนี่สำคัญมากตัวอย่างง่ายๆดูจากสงครามยูเครนนะครับ และไทยก็ได้รับบทเรียนมาแล้วจากสงครามร่มเกล้าสงครามร่มเกล้าหลายคนคิดว่าอยู่ในเขตพิษณุโลกแต่ว่าแนวของการปะทะเข้ามาในจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยแอดมินเห็นเครื่องบินนี่บินว่อนไม่รู้ของใครนะครับแต่ก็มีการทิ้งระเบิดในจังหวัดอุตรดิตถ์เพราะฉะนั้นเครื่องบินนี่สำคัญตอนนั้นไทยมี f-16 แล้วแต่ว่าเขตการปะทะมันน่าจะเป็นเขตความรับผิดชอบของลำอื่นแอดมินไม่ทราบข้อมูลตรงนี้นะครับแต่ก็มีข่าวว่าไทยใช้ เอฟ ห้า แล้วก็มีการสูญเสียจุดปะทะคือเนินหนึ่งสี่สองแปดซึ่งฝ่ายตรงข้ามเข้ายึดแล้วก็มีชัยภูมิที่ดีได้เปรียบไทยมากนะครับจริงๆเราใช้การโจมตีทางอากาศได้แต่ว่าไทยนี่ส่งทหารภาคพื้นบุกยึดเนินซึ่งมันก็เสียเปรียบต่อมายิงปืนใหญ่ถล่มเนินซึ่งก็มีทหารไทยอยู่ในพื้นที่จริงๆต้องถอนกำลังออกก่อนนะครับ ไทยยิงจนกระสุนปืนใหญ่หมดก็คือยิงอยู่ข้างเดียวแน่นอนว่าในสมัยนั้นลูกปืนใหญ่มันไม่ได้แม่นเหมือนในสมัยนี้ราชาสนามรบอย่างปืนใหญ่ทำอะไรเนินหนึ่งสี่สองแปดนี่ไม่ได้ถ้าตอนนั้นไทยใช้กำลังทางอากาศจัดการเนินหนึ่งสี่สองแปดได้มันจะดีกว่านี้นะครับประวัติศาสตร์คงไม่ใช่แบบนี้ปัจจุบันเครื่องบินนี้จำเป็นมากต้องมีไว้แอดมินเข้าใจว่าทำไมกองทัพอากาศกำหนดไว้ที่ F สามสิบห้า นะครับเพราะว่าใช้งานได้ยาวมีระบบที่ทันสมัยอัพต่อได้หลายปีและที่สำคัญนะครับเชื่อมต่อข้อมูลกับพันธมิตรได้ แต่เมื่อสหรัฐอเมริกาไม่ขาย F สามสิบห้า ให้ไทยก็ต้องหาเครื่องบินต่อไปมีข่าวว่าสหรัฐอเมริกาเสนอเครื่องบินให้กับไทยนี่พิจารณาลำหนึ่งเป็น f-16 บล็อก เจ็ดสิบ ซึ่งแอดมินอธิบายไปแล้วว่าเป็นอย่างไรนะครับอีกลำก็ยังสับสนว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเสนออะไรให้กับไทยกันแน่บางคนบอกว่า เอฟ สิบ ห้า อี บางคนบอกว่า เอฟ สิบ ห้า เอช อี บางคนบอกว่า เอฟ สิบ ห้า อี เอช บางข่าวนี้บอกว่า เอฟ สิบ ห้า eagle เฉยๆนะครับเราต้องทำความเข้าใจก่อน เอฟ สิบห้า มีหลายรุ่นแล้วก็เป็นสุดยอดคือ เอฟ สิบ ห้า ซี รุ่นที่นั่งเดียวนี่คือเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นความเร็วสูงมีความคล่องเป็นเครื่องบินยุทธศาสตร์นะครับมีใช้แต่สหรัฐอเมริกาและก็ israel ต่อมาสหรัฐอเมริกาเอา เอฟ สิบ ห้า ดี รุ่นสองที่นั่งที่เอาไว้ฝึกบินนั่นแหละครับมาพัฒนาเป็น เอฟ สิบ ห้า อี Strike Eagle และ เอฟ สิบ ห้า อี สหรัฐอเมริกาส่งออกให้กับพันธมิตรในเอเชียก็จะมีเกาหลีใต้ใช้ชื่อว่า เอฟ สิบ ห้า เค Slam Eagle แน่นอนว่าหน้าที่ก็คือโจมตีภาคพื้นซึ่งมันตัวใหญ่น้ำหนักเยอะเป็นเครื่องบินขับไล่ไม่ได้มันเสียเปรียบนะครับเกาหลีใต้จึงมี เอฟ สิบ หก เค เอาไว้ขับไล่แล้วก็ซื้อ F สามสิบห้า ยังไม่พอนะครับ ยังสร้าง เค เอฟ ยี่สิบเอ็ด แอดมินแค่อยากบอกว่า F-15 รุ่นส่งออกเป็นสองที่นั่งเท่านั้น จึงไม่ใช่เครื่องบินขับไล่นะครับ ต่อมาของสิงคโปร์ก็คือ F-15 เอช จี มันก็คือ Strike Eagle รุ่นเดียวกันเปลี่ยนแค่ชื่อท้าย และสิงคโปร์ใช้เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้น F-15 เอช จี เอช จี ก็มาจากสิงคโปร์ ส่วนของเกาหลีใต้เป็น F-15 เค เค ก็มาจาก Korea นะครับ ต่อมาเป็นของซาอุดิอาระเบีย แน่นอนว่ามันคือ Strike Eagle มาซาอุใช้ชื่อว่า F-15 เอช เอ เอช เอ ก็มาจาก Saudi Advance เหตุผลที่สำคัญว่าทำไมซาอุดิอาระเบียได้แค่ F-15 สองที่นั่งก็คือ ข้อตกลงระหว่างสหรัฐอเมริกากับ israel ว่าจะไม่ขายอาวุธขั้นสูงให้กับชาติอาหรับ israel มี F-15 ที่นั่งเดียวที่เป็นสุดยอดเครื่องบินขับไล่แบบไร้พ่าย คนอื่นต้องไม่ได้ในรุ่นนี้ก็ได้สองที่นั่งกันไปนะครับ ซึ่ง F-15 สองที่นั่งจะไปสู้กับ F-15 ที่นั่งเดียวไม่ได้อยู่แล้ว ซาอุจึงได้ F-15 สองที่นั่งมา แต่ว่าซาอุเนี่ยต้องการให้ F-15 ทันสมัยขึ้น จึงใส่ออปชั่นแบบเต็มนะครับ Advanced มากขึ้นกว่า F-15 สองที่นั่งทั่วไป F-15 ของซาอุจึงกลายเป็น F-15 เอช เอ Saudi Advanced และต่อให้ซาอุเนี่ย Advanced แค่ไหนนะครับ ก็โดนจำกัดระยะของขีปนาวุธอากาศสู่อากาศได้แค่พิสัยใกล้เท่านั้น ซาอุก็เอา F-15 เอช เอ มาโจมตีภาคพื้นในเยเมน เครื่องบินของสหรัฐอเมริกาในตะวันออกกลางทุกลำนะครับ ถูกจำกัดระยะของขีปนาวุธได้แค่ระยะสั้นเท่านั้น เพราะถ้าวันใดวันหนึ่งเหิมเกิมกับ israel ก็สู้ขีปนาวุธของ israel นี่ไม่ได้ ความสามารถเครื่องบินก็สู้ไม่ได้ สเต็ปต่างกันวางไว้แบบนั้น และนั่นก็คือเหตุผลนะครับ ล่าสุดกาตาร์อยากได้ F-15 แน่นอนว่าสหรัฐอเมริกาก็ขายให้ แต่ว่าเป็น F-15 สองที่นั่งเช่นเคย เหตุผลเดียวกันกับซาอุ แต่ว่ากาตาร์ขออัปเกรดให้สูงกว่าซาอุ กลายเป็น F-15 คิว เอ มีหน้าที่โจมตีภาคพื้น ราคาของ F-15 คิว เอ สูงที่สุดในโลกนะครับ ลำละ หนึ่งหมื่น กว่าล้าน แพงกว่า F-35 นี่หลายเท่า อันนี้ก็ต้องเข้าใจพื้นฐานตรงนี้ แอดมินเชื่อว่า F-15 เกาหลีใต้ F-15 สิงคโปร์ F-15 ซาอุดี ราคาแพงด้วยกันทั้งนั้นนะครับ F-15 ซี รุ่นที่นั่งเดียวซึ่งเป็นเครื่องบินยุทธศาสตร์ ตอนนี้สหรัฐอเมริกาไม่ผลิตแล้วนะครับ เพราะว่ามี เอฟ ยี่สิบสอง Raptor เข้ามาแทน แต่ว่า F-15 E Strike Eagle สองที่นั่งเป็นลูกหาบโจมตีภาคพื้น นอกจากจะขายให้กับเกาหลีใต้ สิงคโปร์ ซาอุ กาตาร์แล้วนะครับ Boeing ก็พัฒนาต่อจาก Strike Eagle มาเป็น F-15EX จุดประสงค์คือเอามาเชื่อมต่อข้อมูลกับ เอฟ ยี่สิบสอง และก็ F-35 เพราะว่า F-15EX สามารถบรรทุกขีปนาวุธได้เยอะ ก็คือให้ F-15EX นี่แหละครับ เป็นลูกหาบแบกอาวุธบินตามหลัง เอฟ ยี่สิบสอง กับ F-35 ถ้า เอฟ ยี่สิบสอง แล้วก็ F-35 ตรวจเจอเป้าหมายนะครับ ก็สั่งการให้ F-15EX ยิงขีปนาวุธ โดยใช้เรดาร์ของ เอฟ ยี่สิบสอง หรือว่า F-35 นำทาง เพราะว่าทาง เอฟ ยี่สิบสอง แล้วก็ F-35 บรรทุกอาวุธได้ไม่เยอะ จึงต้องการให้ F-15EX เป็นลูกหาบให้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่สหรัฐอเมริกาเสนอ F สิบห้า ให้กับไทย มันจะไม่ใช่ F สิบห้า Eagle รุ่นที่นั่งเดียวตัวเทพของสหรัฐอเมริกาแน่นอนนะครับ มันจะเป็น F สิบห้า สองที่นั่ง พื้นฐานคือ F สิบห้า E Strike Eagle แต่ว่าจะเอาออปชั่นแบบไหน พื้นพื้นธรรมดาก็เหมือนกับเกาหลีใต้กับสิงคโปร์ แต่ถ้าได้ออปชั่นเพิ่มเยอะหน่อย ก็จะเหมือนกับ Saudi Advance ของซาอุกับ F สิบห้า คิว เอ ของกาตาร์ แต่ถ้าไทยซื้อต้องตั้งชื่อต่อท้ายเองนะครับ อาจจะเป็น F สิบห้า ที เอช หรือ F สิบห้า วี หก หรือ F สิบห้า รามศูนย์ หรือไม่ก็ F สิบห้า นะจ๊ะ แต่ที่แน่ๆราคาสูงกว่า F สามสิบห้า แน่นอน สู้ราคานี้ไหวไหม ยังไม่ได้คิดถึงค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงที่แพงลิบ เราจะเห็นว่าประเทศที่ได้ F สิบห้า จะเป็นพันธมิตรใกล้ชิดและก็มีเงินทั้งนั้น ถึงจะมีสิทธิ์ได้จับนะครับ สหรัฐก็เคยเสนอ F สิบห้า อี เอ็กซ์ ให้กับอินโดนีเซียนี่เหมือนกัน แต่ว่าอินโดไม่เอานะครับ เพราะมันไม่ใช่เครื่องบินขับไล่ อินโดนีเซียไปหาดาโซราฟาว ไทยก็ต้องถามตัวเองว่าต้องการเครื่องบินอะไร เอามาทำหน้าที่อะไรนะครับ เพราะว่าเครื่องบินมันมีความสามารถเฉพาะ แต่ก็พยายามสร้างเครื่องบินให้รองรับหลายหน้าที่ ขับไล่ก็ได้ โจมตีภาคพื้นก็ได้ หรือว่า multirole แปลเป็นไทยก็หลายบทบาท แต่ก็ออกมาไม่ดีมากนักนะครับ เช่น su สามสิบ อันนี้เป็นต้น อินเดียกับมาเลพิสูจน์มาแล้ว ตอนนี้ไทยมี F สิบหก เป็นเครื่องบินขับไล่ กิฟเพนกับ ที เอส ห้าสิบ รวมทั้ง Alpha Jet เป็นเครื่องบินโจมตีเบา เครื่องบินขับไล่ของไทยอีกรุ่นก็คือ F ห้า นะครับ แล้วก็มีเครื่องบินใบพัดสนับสนุนการโจมตี ไทยต้องการเครื่องบินขับไล่ เพราะฉะนั้น F สิบห้า อี เอช ที่สหรัฐอเมริกาเสนอมานะครับ มันไม่ได้เหมาะกับไทย สหรัฐอเมริกาอาจเสนอแค่เป็นทางเลือก แต่ก็ไม่ได้คาดหวังว่าไทยนี่จะเอานะครับ นั่นคือเรื่องราวของ F สิบห้า บางคนอยากให้ไทยซื้อ แต่ถ้าลงรายละเอียดแบบนี้แล้ว คิดอย่างไรกับ F สิบห้า อี เอช มันยังเหมาะสมกับไทยอยู่ไหมล่ะครับ